ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม poptail กับเกม Akane The Survival โจโจจิจิอีอี เกม horror มั้งเออ รู้จักดนตรีแล้วจะ horror เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ภาษาไทยนะครับ ขอบคุณผู้แปลด้วยครับ เพจเดี๋ยวผมแปะไว้ใต้ลิงก์ครับ มีเกมอีกมากมายให้ไปโหลดลองเล่นกันได้นะครับ ก็ไปถูกไว้เพจเขาด้วยนะผมแปะไว้ใต้ลิงก์นะครับ โอเค เริ่มกันเลย คุณพ่อของฉันชวนเพื่อนๆมางานปาร์ตี้ โจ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 ปาร์ตี้ปาร์ตี้มันต้องคึกคืนใช่ไหม คุณพ่อก็เลยให้ฉันรีบไปเข้านอน เสียงลูกก่อน <laughs> เติมแม่เติมแม่โอเคแต่เสียงดังมากจนฉันนอนไม่หลับ แต่จู่ๆเสียงมันก็เงียบไป ฉันเลยรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ผิดปกติ ถึงจะแค่ชั่ววูบก็เถอะ อ้าว อยู่ๆก็ผิดปกติครับพี่น้องครับ อ้าว อะไรกันน่ะ อันนี้นี่ ผู้หญิงใช่ไหมเออใช่ใช่ต้องต้องเป็นผู้หญิงวะ นี่ไง เดินได้ยัง เดินได้แล้วจ้า ตึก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  ประตูล็อก ล็อกได้ไงวะ ใครบังอาจล็อกประตูห้องฉัน คำแนะนำเบื้องต้น กด A เพื่อเปิดหน้าจอแสดงไอเทม กด เอฟ สิบสอง เพื่อกลับสู่หน้าจอเริ่มต้นเกม โอเค คำแนะนำเบื้องต้น โอเค save เจอ save ละ มันมองอะไรไม่เห็นเลย อันนี้หยิบได้ไหม เอาหยิบได้ เดหยิบได้เฉย เสื้อผ้าของฉัน มีอะไรบางอย่างอยู่ในนั้น ได้รับกุญแจห้องของ Akane โอ้โห นี่เขียนแบบนี้นะ save อะ save บ่อยๆเกมแบบนี้ครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฮ่าฮ่า โอเค ไปดีกว่าเปิดประตูได้แล้ว ไปเลย ห้องอะไรเอ่ย อะไรอะ กองหนังสือ save เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ทำ ทำให้ทั้งสองฝั่งเป็นภาพสะท้อนกัน อะไรมีเก้าอี้ตรงนี้ อ่ะ นี่ไง เก้าอี้จัง ชึบ เรื่องแบบนี้ป่าวะ ชึบ ชึบ ขยับไม่ได้นะ โอเค รูปฝั่งนี้ไม่รู้ไหมฝั่งนี้ไม่รู้ไหม ไม่มีจ้า ก็ เอาลงมาเลย ตู้หนังสืออะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร แล้วทำไงต่อ ถามต้นไม้เนี่ย ไปห้องอื่นก่อนดีกว่า ชึบ ประตูล็อก ห้องอะไรเอ่ย โอ้ นี่มันห้องส้วมจิบาถะ แล้วไปบ้านมืดบ้านมีไฟฟ้าใช้ไงวะ มืดมืดบ้านนี่ ไม่มีอะไรจ้าห้องน้ำ อันนี้ห้องอะไรเอ่ย ไม่รู้แต่รู้แค่ว่าประตูล็อกอีกแล้ว โอเค อ๋อนี่มันห้องเรา เออ ไปข้างล่างกันดีกว่า กด ได้ไหมกดไม่ได้ ประตูล็อก ประตูล็อกอีกแล้ว เฮ้ย ห้องนี้เข้าได้ ห้องอะไรเอ่ย ของเรื่องแสง ได้รับไม่ขีดไฟ มาไหมวะ It is a ไม่ขีดไฟ ล็อก อ้าว ไม่ล็อก ห้องอะไรเอ่ย ห้องอะไรเอ่ย เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ ให้เข้ามาทำไมวะ ทำไมไม่มีใครอยู่เลยทำไมไม่มีใครอยู่เลยทำไมไม่มีใครอยู่เลย เขาไปไหนกันหมด เขาไปไหนกันหมด เขาไม่มีใครอยู่เลย สงสัยเราต้องไขปริศนาห้องนี้ให้ได้ รูปจัดแล้ว โต๊ะจัดแล้ว อันนี้อ่ะ เอ้า เอา อันนี้เป็นต้นไม้โดนเผาเหรอ นึกว่าแบบดอกกุหลงกุหลาบแบบเนี้ย เออ เอาเผาเลย โอ้โห ใครจะไปรู้ว่าเผาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ เออ ยังไงต่อครับ อ้าว อะ ไม่เห็นรู้มาก่อนเลยว่า มีห้องนี้อยู่ด้วย ทำไมคุณพ่อกับคุณแม่ ต้องซ่อนเอาไว้ด้วยนะ อะไรอ่ะ โครงกระดูกคนแล้ว แล้วก็เลือด ตูหู แสดงว่าตายมานานแล้วใช่ไหมเนี่ย เซฟเลย ไม่รีรอสอดพริก แอนมะเขือเทศ อะไรเต็มไปหมดห้องนี้ วิบวับ มีบางอย่างมาอยู่ในนั้นได้รับกุญแจห้องเก็บเสื้อ Akane มีใครบางคนกำลังมาต้องรีบหาที่ซ่อนแล้ว ที่ซ่อนที่ซ่อน ต้องทิ้งตะเกียงทิ้งตะเกียง อ้าวนี่ตะเกียงไว้ในนี้ได้ ตอนนี้โดนเจอโดนเจอเอ้ยในหีบ ในหีบ ในนี้ไม่ได้ เอ้ยในนี้ก็ซ่อนไม่ได้ตรงไหนนี่เหรอ อุ้ยโคตรเก่ง อ่ะเก่งเนี่ยโคตรเก่งอ่ะ ตัวอะไรวะนะ ปีศาจเหรอ เอาตะเกียงคืนก่อน โอเค ปีศาจหรือ โอ้โห ปีศาจหรือ กลับเข้าห้องตัวเอง เซฟ ห้องนี้เหรอห้องห้องเสื้อผ้า ไม่ใช่ห้องนี้ห้องน้ำ ห้องนี้เหรอ ใช่นะครับ เข้าประตูไปเลย คุณแม่มักจะล็อกห้องนี้เอาไว้เสมอไม่รู้ทำไมเหมือนกันดูปกติดีไม่เห็นมีอันใด อันนี้อะไรมีอะไรบางอย่างวางอยู่ กุญแจห้องบาร์ ประตูล็อกได้ไง แย่แล้วต้องรีบทำอะไรสักอย่างอะไรวะ เฮ้ยมันล็อกอะ เฮ้ยปีศาจมาแล้วเว้ยเฮ้ยแม่งดัก เฮ้ยอย่า เออ เกมโอเวอร์ อ่ะ โดต้องทำไงวะ พังประตูเหรอ ถีบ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 ประตูใช่ไหม อือ เอาไหม แจ้ มันเข้ามาได้ไงวะ พังประตูพังพังประตู เฮ้ยจะบ้าแล้วเปิดเออเฮ้ยเปิดได้แล้ว เย็ดดู ฮ่าฮ่าฮ่าปีศาจกระจอกเออ ก็ออกไปทีแต่มันล็อกประตูจากด้านใน แล้วออกมาจากตู้เสื้อผ้าได้ยังไง Akane ข้างหลังตรงนี้ มีประตูอยู่ด้วยอ่ามันจะเป็นทางเข้าไปใน แน่ๆเลยอุ้ย ชิดโดโอ้ยฉลาดโอ้ยเข้าไป ฉลาด โอ้เข้าทางผี แต่ว่านี่ไม่ใช่ผีใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ปีศาจไม่ใช่เดวิล เพราะมันเข้าประตู หวังว่าคง หวังว่ามันคงจะไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วใช่หรือ กุญแจห้องเรียน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดิ save save กลับห้อง ว่าแต่ห้องเรียนมันห้องไหน ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไป save จุดหลักคือตรงนี้จ้า ประตูล็อก ประตูล็อก อ่ะ นี่มีประตูแล้วเหรอ เปิดไม่ออก อ้าว อันนี้ห้องอะไรวะ ห้องอะไรอ่ะ เข้าได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าสำรวจ สำรวจ เด็กสำรวจโลก อันนี้ห้องปาร์ตี้หรือเปล่า ที่แบบฉากแรกอ่ะ ใช่ไหม save เอ่อ เล่นดนตรี อ้าว เดี๋ยว เล่นดนตรี Akane โอ้โห เอาแยะ ไอ้โคตรโหด ที่น่าจะยันมันไว้ได้สักพัก Akane โคตรโหด ขังผีไว้ในห้อง ไปดีกว่า มาแค่เนี้ย ห้องนี้ไม่มีอะไรนี่ ต่อไป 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 ห้องนี้ ห้องดนตรี save อ่า save แล้ว อันนี้คืออะไร กุญแจปริศนา เฮ้อ อะไรตก โปรดระวังคุณนาย เรเชลเอาไว้ให้ดี เธอจำเป็นต้องกินยา มิเช่นนั้นเธอจะอาละวาดได้ เอายาให้เธอกินสองครั้งต่อวัน ถ้ามากกว่านี้จะทำให้เธอป่วยได้ ถ้าน้อยกว่านี้ ก็ไม่เพียงพอที่จะระงับอารมณ์ของเธอ คำเตือน ยานี้เฉพาะผู้ป่วยเท่านั้น ห้ามผู้อื่นกินอันเป็นเด็ดขาด วันที่ สิบสี่ เดือนเจ็ด ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เก้านาฬิกา ยาช่วยบรรเทาอาการป่วยของคุณนายเรเชลลงได้ สาเหตุที่เธอป่วยคงยังเป็นปริศนา วันที่ สิบห้า ยี่สิบนาฬิกา พวกเรามียาไม่พอ เราต้องการเพิ่ม วันที่ สิบแปด สิบเอ็ดนาฬิกา ฉันไม่ได้เขียนอะไรมาสองวันแล้ว ตอนที่สถานการณ์วิกฤตแล้ว พวกเรามียาเหลือแค่เม็ดเดียวเท่านั้น สิบเก้านาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เอ้ย สิบ วันที่สิบเก้า เอ้ย สิบเก้านาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเลย วันที่สิบเก้า เดือนวันที่สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโอ้ยขอโทษขออภัยครับ กำลังไม่คำพูด <laughs> อย่าให้ไปว่าอย่าแปลกๆที่ เกี่ยวกับคุณนายเรเชลด้วยเธอดูเหม่อลอยทั้งวันเลย วันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบเจ็ดนาฬิกา คุณนายเรเชลเอายาไปซ่อนเธอ ไม่อยากกินมันอีก แต่ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดเรื่องนั้นแล้ว คืนนี้คุณชายจัดงานปาร์ตี้ซะด้วย วันที่ยี่สิบ ยี่สิบนาฬิการอคุณนายเรจุดจุดจุดส่วนที่เหลือถูกทับด้วยคราบเลือด นี่ นี่มัน ใบสั่งยาของคุณแม่งั้นเหรอ คุณแม่ต้องกินยาฉันไม่รู้มาก่อนเลย เธอ อย่าไป ต้องรีบหนี เอ๊ะไปครับ จาง จาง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 ประตูอุ้ย อ่าฮ่าเอาไว้หนีเองไว้สุดยอด เปิดประตู พระเจ้าอ่าไม่ดีพระเจ้า เงี้ย แหกไป เสียงแม่ หวังว่าคงจะไม่ออกออกไปไม่ได้นะ อันนี้มันห้องอะไรอ่ะ จะไม่เข้าไปในนั้นแน่นอนเซฟก่อนเลย โอ้ ถ้าไม่มีโต๊ะแล้วเมื่อกี้ตายแล้วแน่นอน เฮ้ยประตูล็อก ตัวนี้คืออะไรเอ่ย ยาตัวนี้ต้องได้รับการผสมอย่างถูกวิธีมิเช่นนั้นอาจเกิดระเบิดขึ้นได้ ห้ามนำส่วนผสมสีแดงไปผสมกับส่วนผสมสีเขียวก่อนเป็นอันเด็ดขาด และส่วนผสมสีเขียวจะต้องนำไปผสมกับส่วนผสมสีฟ้า ต้อง ทำการผสม ต้องทำการผสมกันด้วยน้ำย้ำอีกครั้งโปรดระมัดระวังการผสมยา ผสมยา ได้รับส่วนผสมแต่ละชนิดอ๋อนี่ใช่ไหม เขาบอกว่าให้เอาสีเขียวผสมกับสีฟ้าแล้วก็ใส่สีแดงอ่ะ โอเคดีนะอ่านก่อน แล้วเนี่ยตู้เกิดเป็นกูคัน ห้องผสมยา ห้องนี้กลิ่นเหม็นจังทำไมกันเนี่ย กระดูกบานเลยจะโยม โอ้กระดูกแบบ โอ้ทั้งเตียงก็มีคราบเลือด โอ้โหอะไรเนี่ย กุญแจห้องเก็บไว้ใต้ดิน Save ห้องนี้เหรอโอเค หนังสือ เธอซ่อนกุญแจไว้ใน ถังที่แตกต่าง ถังที่แตกต่างถังที่แตกถังนี้เหรอ ไม่ใช่นี่ ที่เอาเนี้ย ทางไหนทางไหนแตกต่างทางนี้ ไม่ใช่ ทางนี้เหรอ อ่าใช่ด้วย ลาลาว่าแต่กุญแจอะไรวะ Save อืม save บ่อยๆไปได้พอดีจ้าเข้าไปเลย ตึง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  นี่มันรูปฉันกับคุณพ่อคุณแม่นี่นะเออ คุณแม่ ไงจ๊ะกันเนะ <laughs> ทำเสียงปกติ คุณแม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ Akane แม่น่ะ ฆ่าทุกคนไปแล้วเจอ ว่าไงเนาะ อยากรู้หรือเปล่าทำไมคุณแม่คะ คุณพ่อของลูกน่ะเขาฆ่าแม่อือหือ โอ้ตอนที่แม่รู้แม่ก็ป่วยเพราะความแค้นใจ แม่ต้องคอยกินยาเพื่อ ระงับ อารมณ์ของตัวเองเอาไว้ แต่ยังไม่เพียงพอความโกรธของแม่ มันมีมาก เกินกว่าที่ตัวจะที่ตัวยาจะรับระงับไม่ได้ แม่จึงฆ่าทุกคนซะในตอนที่ลูกกำลังนอนหลับ ไม่รู้เรื่องราวไม่รู้เรื่องรู้ราว คุณพ่อของลูกกับนั่น ก็อยู่ในห้องลับที่ลูกเห็นนั่น แม่เริ่มด้วยการฆ่านายชู้นั่นแต่พ่อของลูกหนีไปได้ เขารู้ว่าแม่จะไปฆ่าลูกด้วย เขาจึงเข้าไปในห้อง แล้วล็อกประตูนั่น เขาก็เดินออกข้างนอกต่างแล้วกลับเข้ามา เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของแม่ แม่ได้ตามเขาไปจนมุมจนที่ห้องนอนที่ถูกฆ่าหลังจาก หลังจากจัดการเขาได้แล้ว เอาแล้วเออแม่ก็ฆ่าคนอื่นๆในงานปาร์ตี้ทั้งหมด แล้วแม่ก็เอาศพ ทั้งสองคนไปทิ้งไว้ในห้องนั้น มีแต่เลือด เต็มไปหมดที่ลูก ผ่านมาเมื่อกี้นี้ แม่ไม่อยากให้ตำรวจรู้ว่าศพนั่นเป็นใครก็เลย ลอกศพทั้งคู่ทิ้งไปซะ เพราะงั้นลูกจึงเห็นแต่โครงกระดูกนะแล้วแม่ก็ซ่อนเนื้อที่ลอก ออกมาไว้ในตุ๊กตาหมีเพื่อไม่ให้ตำรวจเห็น โอ้โหโคตรเก่ง ทำได้ไงวะ เก่งมากเลย หลังจากการจัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่ก็เผลอทำขวดแก้วแตก นั่นทำให้ลูก ตื่นใช่ไหมแม่จะเข้าไปในห้องเพื่อที่จะฆ่าลูกแต่กลับไม่เจอลูกนอนอยู่ แม่จึงออกตามหาลูก จริงๆ แล้วพอแม่เจอลูกในห้องเก็บเสื้อผ้า แม่ก็คิดจะจับลูก แต่ลูกดันเห็นแม่แล้ววิ่งหนีไปซะก่อนนี่สิ แต่ที่ไล่ลูกออกมาน่ะเป็นปีศาจนะ ที่ไล่บอกว่าไม่ใช่ แม่แค่ใส่ชุดปีศาจ อ๋อ นี่นี่แม่เหรอ ใส่ชุดปีศาจ เพื่อไม่ให้พวกที่แม่เขารู้ว่าแม่เป็นคนทำ เพราะถ้าพวกมันสักคนเกิดหนีไปได้ แม่คงไม่รอดแน่ แม่นี่แหละเป็นคนไล่ล่าลูกแต่แต่เอาละได้เวลาตายของลูกแล้ว ไม่อะไรอ่ะ โอ้โห ฟ้าผ่าเลยจอด ลูกทำอะไรลงไป อากะ Akane ทรมานเหลือเกิน คุณแม่นะฆ่าคนไปแล้ว ไปมากแล้ว มันจบตรงนี้เถอะค่ะ ยาตัวนั้นน่ะ มันมีพิษอยู่ นี่ลูก อ๋อ นี่สาดยาใส่หน้า โคตรโหด สาดยาใส่หน้าครับ ตอนนี้เอาออกมาแล้วเผาบ้านทั้งหลังด้วยไม้ขีดไฟที่เหลืออยู่ มันก็ไม่ได้เลวร้ายไปซะทีเดียว อย่างน้อยฉันก็เคยมีความสุข เดี๋ยวสักครู่ครับโทรศัพท์เขามาแล้ว เอ่อ อย่างน้อยฉันก็เคยมีความสุข ที่พวกเขาเก็บฉันมาเลี้ยงอย่างดี ฉันจะต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ค้นหาครอบครัวที่ดีกว่า และชีวิตที่ดีกว่า จบบริบูรณ์ จบแล้วครับ โปรดรอจนกว่าสคริปต์จะจบ อีอี โอเค เกมสั้นประมาณนี้ ข้อคิดก็มีนะครับ ถ้าเรามีเมียเราอย่าไปนอกใจตอนเมียป่วย <laughs> งั้นเราอาจถูกฆ่าได้ ถุยไม่ใช่แล้ว พยายามการนอกใจยังไงมันก็ไม่ดีอยู่ดีนะครับ นอกใจแล้วถูกจับได้ ยิ่งไม่ดีใหญ่เลยครับ ดังนั้นนอกใจแล้วอย่าถูกจับได้ก็พอครับ <laughs> จริงจังครับ จริงจัง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเครดิตจบกัน ขอบคุณที่เล่นจนจบ เอะเอะเข้าสู่ห้องโบนัส นี่นั่นรอ ตู้หูห้องโบนัส อันนี้อะไรอ่ะ รู้หรือเปล่าตัวละครตัวนั้นน่ะ ได้เงินวันละหนึ่งดอลลาร์เลยนะ ล้อเล่นน่ะ อะไรของพวกเอง รู้หรือเปล่าว่าเกมนี้น่ะใช้เวลาสร้างและแปลแค่วันเดียวเองนะ ตู้หู อันนี้มันเรา Akane กำลังหลับนอน ทำท่าคว้าง แค่ยาอย่าสนใจ นี่ใครเอ่ย ฉันมิสไบรท์เดียวกับสเตย์ คืออะไรวะ สไปร์เหรอ ฉันมีสปายเดียวกับสเตย์ สเต น หนึ่งในตัวละครที่โผล่ในเกมอื่นๆ ของคุณผู้สร้างเกมนี้ นายล่ะเป็นใคร อลิส สไปร์เดียวกับบิส บินเหรอ หนึ่งในตัวละครโอเค เราไปดูดีกว่าว่าคนพวกนี้เขาเป็นใคร Akane งานอดิเรกสะสมตุ๊กตาชอบตุ๊กตาไม่ชอบบล็อกโคลี ข้อมูลเสริมสาวน้อยผู้สูญเสียครอบครัวของเธอไป เธอค้นพบความจริงว่าแม่ของเธอเป็นคนเป็นฆาตกร ชื่อจอห์น งานอดิเรกคือการเล่นชู้ และถูกจับได้ก็เป็นงี้นะครับ <laughs> สิ่งที่ชอบ Akane ไม่ชอบเมีย บุรุษผู้มีเมียเป็นฆาตกร ทำไมเขาไม่เขียนภรรยาวะ แปลตรงไว้เปล่าวะ เป็นฆาตกรเสียสละตัวเองเพื่อช่วยลูกสาว เลเชียงานอดิเรกฆ่าชอบฆ่าไม่ชอบยา หญิงสาวผู้เป็นฆาตกร ต้องการจะฆ่า Akane ซึ่งเป็นลูกสาวบุญธรรมของตัวเอง เนี่ยชุดปีศาจดูดีเลย เลเชียในชุดปีศาจโอเคทุกอย่างเหมือนเดิมนะ ไม่ทราบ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  สาวผู้เป็นชู้กับจอห์น โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาวผู้เป็นชู้กับจอห์นเธอเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทุกคนถูกฆ่า <coughs> โอ้ย ตัวประกอบผู้น่ารักทำตัวน่ารักชอบทำตัวน่ารัก ไม่ชอบถูกย้าย แปลไม่เข้าใจ รูปหล่อรูปงามเอออ๋อ <laughs> คนสร้างคนสร้างชอบเองวันนี้ใช่ไหม สองคนนี้ อยากรู้โอเค ไงก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกม Akane เจอกัน part หน้าสวัสดีครับ เจอกันเกมหน้าคลิปหน้าบ๊ายบาย